สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆค่ะกวางก็จะมาแบ่งบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าบอนใบไผ่นะคะบอนอ่าชายชลนะคะศิราเพชรนะคะธาตุบางแก้วนะคะ แล้วก็จะมีบอนโบราณด้วยนะคะพี่ๆค่ะอ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะว่ามีต้นไหนบ้างนะคะเลยนะคะพี่ๆขาชายชลนะคะ ชายชลต้นนี้นะคะ กวางให้ราคาสามสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะสามสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นชายชลเหมือนกันนะคะพี่ๆขากระถางนี้นะคะสามสิบบาทนะคะ ไซส์ใหญ่มาหน่อยนะคะพี่ๆขาจะเป็นชายชลนะคะต้นนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ กระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าต้นนี้นะคะมานะคะพี่ๆขาก็จะเป็นศิราหน้าแดงนะคะ
ต้นต่อจะเป็น
กระถางนี้นะคะหนูให้ราคาสามสิบบาทนะคะ ศิราหน้าแดงนะคะสามสิบบาทต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะก็จะเป็นอ่าไซส์โตมาหน่อยนะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนะคะ กวางให้ราคาสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทนะคะศิลาหน้าแดงนะคะสี่สิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ ไซส์นี้ไซส์โตแล้วนะคะ กวางก็ยังคงให้ราคาสี่สิบบาทนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีอ่าบอนเก่าด้วยนะคะพี่ๆขาจะเป็นอ่าหลวงราชเสน่หานะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ไซส์กำลังน่ารักเลยนะคะ กระถางละสี่สิบบาทนะคะ อันนี้หลวงราชเสน่หาต้นที่หนึ่งนะคะสี่สิบบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ นี่เลยนะคะ หลวงราชเสน่หานะคะสี่สิบบาทนะคะพี่ๆขา ต้นที่สามนะคะก็จะเป็นหลวงราชเช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะต้นละสี่สิบบาทนะคะ หลวงราชเสน่หา มีมากกว่าสามกระถางนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆสามารถอาจทักไลน์แล้วก็แอดไลน์กวางมาได้เลยนะคะ ต้นต่อมานะคะพี่ๆขาน้องจะเป็นอ่าลูกไม้ใบไผ่นะคะ เป็นเป็นเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ กระถางแบบนี้เลยนะคะ หนูให้ราคาหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทต้นที่หนึ่งนะคะ เป็นใบไผ่นะคะ ต้นที่สองนะคะพี่ๆขาเป็นพุ่มแบบนี้เช่นกันนะคะ เป็นใบแบบนี้เลยนะคะ หนูให้ราคาหกสิบบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สามนะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะ กวางก็ให้ราคาสามสิบเอ้ยหกสิบบาทนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวกวางขึ้นหมายเลขให้นะคะ ต้นนี้กวางก็ให้ราคาหกสิบบาทนะคะ เป็นบอนใบไผ่นะคะ สีขาวเขียวนะคะ ต้นต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นใบไผ่แบบนี้เหมือนกันนะคะ หกสิบบาทนะคะ นี่ค่ะต้นต่อมาก็เป็นใบไผ่เหมือนกันนะคะ ใบไผ่ต้นละหกสิบบาทนะคะ นี่นะคะแล้วก็อีกต้นสุดท้ายนะคะเป็นพุ่มแบบนี้หนูไม่แยกออกนะคะหนูก็ให้ราคาหกสิบบาทนะคะพี่ๆขาเป็นธาตุบางแก้วนะคะพี่ๆขา น่ารักมากๆเลยนะคะธาตุบางแก้วต้นนี้นะคะกวางขอราคาหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทนะคะพี่ๆขานะคะศิราเพชรนะคะพี่ๆขาศิราเพชรนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคาหกสิบบาทนะคะ
ต้นต่อมานะ
ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะพี่ๆขา นี่ค่ะศิราเพชรนะคะหกสิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะศิราเพชรนะคะต้นนี้กำลังกัดสีเลยนะคะ กระถางนี้กวางให้ราคาห้าสิบบาทนะคะศิราเพชรนะคะแล้วก็จะมีจอมทัพด้วยนะคะพี่ๆค่ะ จอมทัพนะคะต้นนี้นะคะราคาสี่สิบบาทนะคะจอมทัพนะคะสี่สิบบาทนะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็นหลวงราชเสน่หาฟอร์มพุ่มๆแบบนี้นะคะ
ต่อมานะคะพี่ๆ
สวยมากๆเลยนะคะกระถางนี้หนูขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ มีสองต้นนะคะในหนึ่งกระถางนะคะ แบบนี้เลยนะคะหลวงราชเสน่หานะคะเจ็ดสิบบาทนะคะต้นต่อมาจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะพี่ๆขาฟอร์มโตแล้วนะคะเศรษฐีสุพรรณต้นนี้นะคะหนูขอราคาหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะมีสองต้นนะคะ มีสองกระถางนะคะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะหกสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณเหมือนกันนะคะเป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหกสิบบาทนะคะพี่ๆขา นี่นะคะหกสิบบาทนะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็น อันนี้ปราสาททองนะคะพี่ๆขาฟอร์มสวยมากเลยนะคะ ปราสาททองต้นนี้นะคะกวางขอราคาเก้าสิบบาทนะคะ ปราสาททองนะคะเก้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าสีกาญจนานะคะเจนหนึ่งนะคะ นี่นะคะสีกาญจนานะคะต้นนี้นะคะกวางขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะฟอร์มโตแล้วนะคะสีกาญจนานะคะเจ็ดสิบบาทนะคะต้นต่อมาจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะพี่ๆค่ะกระบี่นายร้อยนะคะฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะกระถางนี้กวางขอราคาที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะกระบี่นายร้อยนะคะสำหรับอ่า อี พี นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อไปกันเลยค่ะก็จะเป็นหงสุวรรณนะคะแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งจะเป็นลูกไม้ติดมาด้วยนะคะต้นนี้นะคะกองขอราคาที่หกสิบบาทนะคะฟอร์มแบบกำลังน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะฟอร์มสวยนะคะต้นนี้นะคะหกสิบบาทนะคะหงสุวรรณนะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็น
ต้นต่อมานะคะ
อันนี้จะเป็นศิรานักปราชญ์นะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะ กวางขอราคาสี่สิบบาทนะคะศิรานักปราชญ์นะคะสี่สิบบาทนะคะ กระถางนี้ก็สี่สิบบาทนะคะพี่ๆขานี่นะคะ สี่สิบบาทนะคะศิลานักปราชญ์นะคะต้นต่อมานะคะจะเป็นคุณหญิงนะคะฟอร์มสวยด้วยนะคะต้นนี้นะคะ คุณหญิงนะคะฟอร์มนี้นะคะกวางขอราคาแปดสิบบาทนะคะ คุณหญิงแปดสิบบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ กระถางนี้เลยนะคะราคาแปดสิบบาทนะคะคุณหญิงนะคะ อ่าบอนสีกำลังสวยเลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อไปกันเลยนะคะเจ้าจักรพรรดินะคะพี่ๆค่ะฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะกวางให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะพี่ๆค่ะเจ้าจักรพรรดินะคะเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อไปกันเลยค่ะก็จะเป็นพยามนนะคะพี่ๆค่ะพยามนนะคะกวางขอราคาสี่สิบบาทนะคะมีสองกระถางนะคะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ
ต้นต่อมานะคะ
กระถางที่สองนะคะพี่ๆขานี่เลยนะคะสี่สิบบาทนะคะนะคะก็จะเป็นบอนสีที่เป็นฟอร์มกอนะคะเป็นบอนสีนอกตู้นะคะพี่ๆขามาต้นแรกกันเลยนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขากระถางนี้นะคะกวางให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ต่อมานะ
สวยมากๆเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นหนุมานอมพระพรานะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะจะมีไซส์โตด้วยนะคะกระถางนี้นะคะกวางให้ราคาหนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกดกมากๆเลยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ
ต้นต่อมานะคะนะ
ต้นต่อมาจะเป็นฮองเฮานะคะพี่ๆขาไซส์โตแบบนี้นะคะกวางให้ราคาสองร้อยนะคะพี่ๆขากระถางนี้นะคะสองร้อยบาทนะคะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้นะคะต้นต่อมานะคะพี่ๆขาก็ก็เหมือนกันนะคะฮองเฮานะคะกระถางนี้นะคะหนูให้ราคาสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะก็จะเป็นสักกะนิมิตนะคะพี่ๆขาอย่างนี้เลยนะคะ สักกะนิมิตนะคะราคาสองร้อยบาทนะคะไปทั้งกระถางนี้เลยนะคะสองร้อยนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมนี้จะเป็นไซส์โตนะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะ กวางขอราคาที่สองร้อยบาทนะคะกวนอิมนะคะ
ต้นต่อโตแล้วนะคะ
กระถางมานะคะก็จะเป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะพี่ๆขาจะมีเศรษฐีสุพรรณนะคะแล้วก็ตะวันชิงภพนะคะกระถางนี้นะคะกวางให้ราคาสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นพันดาวนะคะพี่ๆขาเป็นพันดาวฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะกวางขอราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางนี้นะคะได้ทั้งกระถางนี้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พันดาวนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะให้ดูความสวยน้องอีกทีนึงนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นต่อมาก็จะเป็นหนุมานอมพระพรานะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีหัวมีหน่อด้วยนะคะ กระถางนี้เลยนะคะ กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กระถางนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
นะคะ
พี่ขาฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็
หงเหินนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หงเหินนะคะ กระถางนี้เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นบอนสีนอกตู้นะคะ ของเรานะคะจะมีปลายทางด้วยนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็มีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ
ต้นต่อมานะคะ
ต้นต่อมานะคะพี่ๆค่ะฮองเฮานะคะ กระถางใหญ่ big size เลยนะคะ ต้นนี้นะคะไซส์ใหญ่มากๆนะคะ กระถางนี้นะคะกวางขอราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆค่ะฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะฮองเฮานะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นหนุมานอมพระพรานะคะ อันนี้คือเป็นไซส์โตกว่าต้นที่แล้วอีกนะคะ ไซส์โตมากนะคะ หนูยกไม่ขึ้นเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ไซส์โตมากนะคะ ต้นนี้นะคะ กวางขอราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะหนุมานอมพระพรานะคะ ไซส์แบบนี้เลยนะคะ ต้นต่อมานะคะต่อมานะคะ จะเป็นหงสุวรรณนะคะ ไซส์ฟอร์ม big size แบบนี้เลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ มีมากกว่าหนึ่งกระถางนะคะ พี่ๆสามารถทักไลน์กวางได้เลยนะคะ อสอบถามต้นไหนอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ กวางต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ